400 บาทต่อวันทุกอาชีพทั่วประเทศเจ้า หลังจากนำร่อง 10 จังหวัดในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดท่องเที่ยว ซึ่งเป็นการทยอยปรับขึ้น โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 นี้เจ้า ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในการยกระดับวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนของนโยบายท่านนายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ได้สั่งการกำหนดแนวทางจนเกิดเป็นผลความสำเร็จโดยการประกาศข่าวดีสำหรับผู้ใช้แรงงานไทยเตรียมปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาททั่วประเทศ จะเป็นการทยอยปรับขึ้นเริ่มวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นี้เจ้า ทั้งนี้กระทรวงแรงงานจะมีกำหนดหารือในไตรภาคีวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ เรื่องการปรับค่าแรงขั้นต่ำเป็น 400 บาทต่อวันเต้ากันทั่วประเทศ โดยจะมีการเข้าหารือต่อที่ประชุมคณะกรรมการค่าจ้าง หรือไตรภาคีในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ เพื่อเป็นการศึกษาข้อมูลต่างๆ ว่ากิจการใดมีความพร้อมหรือบ่พร้อม ถ้าหากยังบ่พร้อมต้องทำอย่างใดให้พร้อม ซึ่งในระยะเวลาประมาณ 5-6 เดือนนี้ ในการประสานงานให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการตี้ยังบ่พร้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการประเภทของ SME ตี้เป็นผู้ถือครองจำนวนแรงงานนักตี้สุดเจ้า ความคืบหน้าจะเป็นอย่างใดติดตามกันได้ตี้เรดิโอเจียงใหม่เจ้า